ทั่วโลกต่างอัดฉีดเงินเพื่ออุ้มระบบเศรษฐกิจนะครับ ความเสี่ยงที่เกิดเงินเฟ้อเนี่ยสูงขึ้นเยอะเลยนะฮะและถ้าเกิดเงินเฟ้อจริงๆเนี่ยทรัพย์สินอะไรที่จะรับประโยชน์และลงทุนอะไรที่จะกำไรในเงินเฟ้อนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังครับสวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับในคลิปนี้จะพูดถึงสภาวะเงินเฟ้อแล้วก็วิกฤตเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งผมเนี่ยอ้างอิงจากบทความที่ชื่อว่า สุดท้ายแล้วนะครับเงินเฟ้ออาจจะเกิดขึ้นนะฮะแล้วนักลงทุนเนี่ยก็เดิมพันกับมันครับเป็นบทความหนึ่งของสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับการเกิดเงินเฟ้อเนี่ยครับต้องยอมรับว่าหลายคนก็อาจจะถึงทองคำถูกไหมว่าเฮ้ยทองคำการเงินเฟ้อได้เพราะมันตัวปรปักษ์กับเงินเฟ้อหรือการอ่อนค่าของเงินอย่างมากเลยนะครับดังนั้นถ้าถามว่าแล้วมีอะไรอีกไหมล่ะที่จะสามารถได้ประโยชน์จากเงินเฟ้ออีกซึ่งบทความนี้เขารวบรวมมาให้คุณแล้วนะครับตามบทความของสำนักข่าวรอยเตอร์เนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเกิดการอัดฉีดเงินเข้าระบบอย่างหนักหน่วงทั้งเรื่องของรัฐบาลเอง เรื่องของธนาคารกลางเองนะครับแจกเงินอย่างมากมายและสุดท้ายเนี่ยมันจะทำให้เกิด เงินเฟ้อได้นะครับหลังจากที่มันซึมมันหลับไปนานนะครับเศรษฐกิจโลกตอนนี้เนี่ยก็ถูกประเมินนะครับว่าจะหดตัวไปกว่า 6% ในปีนี้ครับเอาจริงๆเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะห่างไกลนะกับคำว่าการเกิดเงินเฟ้อสักทีเดียวนะครับและซึ่งหากดูตัวเลขจริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยครับการเกิดเงินเฟ้ออัตราเกิดเงินเฟ้อเนี่ยประมาณแค่ 1% เองนะครับหากพูดถึงการเกิดเงินเฟ้อเนี่ยก็ดูเหมือนจะไกลตัวนะฮะแล้วอาจจะกินเวลาไปปี 2 ปีแหละที่ยังไม่เกิดเงินเฟ้อในเร็วๆนี้นะครับพร้อมทั้งตัวเลขเนี่ยก็บอกแล้วว่าตอนนี้เงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณ 1% เท่านั้นเองครับซึ่งเหตุการณ์ในโลกเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นในปี 2008-2009 ที่เฟดทำการอัดฉีดเงินเข้าระบบอย่างหนักหน่วงนะครับแต่ว่าอัตราการเกิดเงินเฟ้อของโลกเองมันก็ไม่ได้เพิ่มมากขนาดนั้นนะครับหลายคนก็จะมองว่าเฮ้ยแล้วครั้งนี้เนี่ยเขาก็อัดฉีดเงินเข้าระบบมหาศาลเหมือนกัน ก็คงจะไม่เกิดเงินเฟ้อหรอกมั้งนะฮะหลายคนก็จะมองแบบนั้นครับแต่ในทางรอยเตอร์เนี่ยเขาก็บอกว่าครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับครั้งปี 2008-2009 แล้วนะฮะอย่างแรกเลยนะครับตอนนี้เนี่ยรัฐบาลทั่วโลกเนี่ยอัดฉีดเงินอย่าง unlimit ไปในทุกภาคส่วนทั้งภาคประชาชนเองภาคตลาดทุนเองนะครับต่างจากปี 2008 ที่อัดฉีดในส่วนของภาคตลาดทุนอย่างเดียวกล่าวคือภาคธนาคารนั่นแหละนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยการเกิดไวรัสเนี่ยหรือว่าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันลามไปถึงคนทั่วไปประชาชนที่เขาตกงานจึงเป็นต้องอัดฉีดเงินไปทุกภาคส่วนเห็นภาพใช่ไหมครับซึ่งจริงอยู่นะครับว่าตอนนี้เนี่ยเงินมันก็จะไม่เฟ้อนะเพราะสภาพคล่องต่างๆด้วยความฝืดเคืองของเศรษฐกิจเนี่ยมันค่อนข้างจะฝืดด้วยซ้ำผมอัดฉีดเงินไปเท่าไหร่มันก็จะไม่เฟ้อนะครับแต่มีนักวิเคราะห์คนหนึ่งเนี่ยที่ชื่อว่านายไมค์เคลลี่ครับซึ่งเป็นผู้จัดการกองทุนของ PineBridge Investment เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังใส่เงินเข้าไปอย่างหนักหน่วงหนักหน่วงนะและ 3-5 ปีต่อจากนี้เนี่ยมันจะเป็นวันที่ inflation หรือเงินเฟ้อเนี่ยจะโผล่หัวออกมาครับดังนั้นกองทุนของไมค์เคลลี่เนี่ยก็เลยเก็บทองด้วยมุมมองแบบนั้นนะครับซึ่งหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าไมค์เคลลี่คือใครนะฮะเขาคือผู้จัดการกองทุนของ PineBridge Investment เนี่ยนะครับเป็น Global Head of Multi Asset นะครับซึ่ง PineBridge Investment เนี่ยมีขนาดนะครับหรือจัดการกองทุนกว่า 92,000 ล้านเหรียญครับคือเกือบแสนล้านเหรียญนะฮะไม่ธรรมดานะกองทุนใหญ่เหมือนกันนะครับหากมองตอนนี้นี่ครับขนาดรัฐบาลที่แบบมีวินัยการเงินที่เข้มแข็งอย่างเยอรมันเนี่ยก็ยังอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบอย่างมหาศาลนะครับซึ่งที่ผมได้ยินก็คือประมาณ 20% ของ GDP นะครับก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์แล้วก็เยอะมากๆเลยนะครับซึ่งผู้จัดการกองทุนของ DWS เนี่ยครับเขาก็ออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังกังวลครับในช่วงเวลาที่แบบหลายประเทศกำลังไม่มี limit เนี่ยกำลังแบบชีวิตเกินร้อยกับการอัดฉีดเงินเข้าระบบครับซึ่งเขายังบอกอีกนะครับว่าเขาเนี่ยลงทุนใน inflation hedge นะครับหรือว่าทรัพย์สินที่ประกันความเสี่ยงด้านเรื่องของเงินเฟ้อนะครับและตอนนี้เนี่ยลงทุนหนักกว่าปี 2008 อีกครับหากเราพิจารณาของทั้งสองท่านเนี่ยเขาก็คิดว่าการเกิดเงินเฟ้อเนี่ยเป็นไปได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่เกิดในปี 2 ปีนี้อาจจะเป็น 3-5 ปีข้างหน้านะครับนายไม้เนี่ยนะครับผู้จัดการกองทุนของ Pi Bridge นี่นะครับเขาก็ซื้อทองคำเอาไว้เนาะสำหรับผู้จัดการกองทุนของ DWS เนี่ยเขาก็ซื้อพวก inflation hedge เอาไว้หรือว่าอะไรที่เป็นความเสี่ยงกับเงินเฟ้อด้วยครับแล้วเขาก็ซื้อมากกว่าปี 2008 ซึ่งปี 2008 เนี่ยเขาซื้อไปแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยอัดหนักกว่าเดิมอีกฮะสาเหตุหนึ่งที่เขามองว่าอาจจะเกิดเงินเฟ้อนั่นคือราคาของสินค้าที่มีโอกาสเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งก่อนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสินค้าบ้านเราหรือโลกเราเนี่ยมันราคาถูกมากครับพอสินค้าราคาถูกเนี่ยมันก็กดเรื่องของเงินเฟ้อเอาไว้ฮะเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีหรือโรงงานการผลิตต่างๆเนี่ยมันกดทำให้ต้นทุนมันราคาถูกเยอะครับอย่างเช่นอาหารก็ได้อาหารก็ราคาถูกเพราะว่าการเลี้ยงเทคโนโลยีการเลี้ยงสัตว์อะไรมันดีขึ้นถูกไหมหรือแม้กระทั่งการผลิตในจีนต้นทุนราคาถูกเนี่ยมันทำให้ราคาสินค้าเนี่ยมันต่ำทั่วโลกครับจริงอยู่ครับว่าเงินเนี่ยมันถูกพิมพ์มาเยอะมันอาจจะเสื่อมค่าไปก็จริงนะแต่ว่าสินค้าเนี่ยครับราคามันลงเร็วกว่าฮะมันเลยมองว่าเฮ้ยมันไม่เกิดเงินเฟ้อหรอกนะครับแต่ตอนนี้เขาเริ่มมองนะครับว่าทางบริษัทในฝั่งตะวันตกเนี่ยเริ่มที่จะย้ายการผลิตกลับมาในประเทศตัวเองเนื่องจากเกิด trade war เองก็ตามหรือเนื่องจากการเกิดกำแพงภาษีทำให้ supply chain ต่างๆของโลกเนี่ยมันแยกออกจากกันเมื่อก่อนมันเชื่อมโยงเป็นเนื้อเดียวกันต้นทุนของโลกราคาถูกใครทำดีค่าแรงถูกก็ทำไปใครค่าแรงแพงก็ทำสิ่งที่ตัวเองถนัดไปอะไรเงี้ยครับให้ราคาสินค้าเนี่ยมันค่อนข้างถูกแต่ว่าพอวันนี้ครับโลกมันถูกแบ่งออก supply chain ที่เคยมีอยู่มันฉีกออกทำให้คุณต้องมาผลิตในประเทศคุณเพื่อจะขายในประเทศคุณมากขึ้น deglobalize อย่างที่คนรู้นะครับดังนั้นเนี่ยการเกิดตรงนี้ทำให้ราคาสินค้ามีโอกาสนะครับที่จะสูงขึ้นครับและซึ่งหากมองเรื่องของการเกิดเงินเฟ้อนะครับมีดัชนีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Citi Inflation Surprise Index นะฮะเขาก็มองว่าตอนนี้เนี่ยตัวเลขมีเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นครับพอถึงจุดนี้คุณจะเริ่มเห็นภาพนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเหตุผลที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อมันก็มีเหมือนกันเนาะคนอัดฉีดเงินเข้าระบบมากมายจริงอยู่ราคาหุ้นไม่ขึ้นแต่เงินเฟ้อก็มีโอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะสูงเลยนะครับและอาจจะเกิดขึ้นในภายใน 3-5 ปีข้างหน้าครับคำถามที่เจ๋งกว่านั้นคือว่าแล้วคุณจะซื้ออะไรล่ะที่จะได้ประโยชน์จากเงินเฟ้อถ้าคุณเกรงว่าเงินเฟ้อก็จะเกิดขึ้นคุณจะซื้ออะไรนะครับอย่างแรกเลยผมก็ค่อนข้างเชื่อคนรู้อยู่แล้วนั่นคือทองคำนะทองคำอันเนี้ยถือว่า basic นะครับแต่ก็คือแล้วมีอะไรอีกไหมล่ะที่มันจะได้มากกว่าทองคำนะฮะซึ่งนักลงทุนก็เริ่มมองเรื่องของ US Inflation Linked Bond นะครับหรือว่าเป็นพันธบัตรที่มันเชื่อมโยงได้ผลประโยชน์กับเรื่องของเงินเฟ้อนะครับแล้วก็ทองคำครับซึ่งผู้จัดการกองทุนหลายคนเนี่ยครับเขาก็ให้ลูกค้าของเขาเนี่ยครับถือทองคำมากขึ้น 10% นะครับอาจจะเป็นกองทุนทองคำหรือหุ้นทองคำหรือแม้กระทั่งเป็นทองคำแท่งเลยก็ตามครับแต่ทองคำเนี่ยมันก็ราคาสูงขึ้นมา 18% แล้วนะครับตั้งแต่ในช่วง สิ้นเดือนของมาร์ชหรือมีนาคมเนี่ยฮะแต่ถ้ามองอีกมุมนึงเนี่ยการประกันความเสี่ยงในรูปแบบอื่นเนี่ยยังราคาถูกอยู่ครับซึ่งถ้าหากไปดูเรื่องของบอนด์10 ปีนะครับที่ได้ประโยชน์จากเงินเฟ้อเนี่ยที่ชื่อว่า TIPS ตัวที่ประกันเรื่องของเงินเฟ้อนั่นเองนะฮะถ้าใครสนใจก็สามารถไปซื้อผ่านพวก ETF ได้นะครับและถ้าอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นเนี่ยครับไอตัวบอนด์ตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะก็ถ้าใครเกรงว่าจะขึ้น หรือว่าจะประกันความเสี่ยงก็ลองพิจารณาดูนะครับเงินเฟ้อเนี่ยยังก็ต้องเกิดสักปีหนึ่งอยู่แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยทางแบงก์หลายแบงก์เนี่ยก็แนะนำให้ ลูกค้าเขาเนี่ยซื้อพวกประกันเงินเฟ้อในราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับอย่างเช่น Morgan Stanley เนี่ยก็แนะนำให้ซื้อ US 30 ปี Linker นะครับในขณะที่ไอ้ NatWest เนี่ยครับก็เป็นธนาคารตัวหนึ่งเนี่ยแนะนำนะครับให้ซื้อ 30 ปี UK Linker ไปเลยนะครับ แล้วก็ 10 ปี Eurozone Inflation Swap นะครับ ซึ่งนาย Colin Hart เนี่ยครับเป็นผู้จัดการกองทุนของ BNP เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยการประกันความเสี่ยงเนี่ยหรือการซื้อพวก asset ที่ได้ประโยชน์จากเงินเฟ้อเนี่ยมันยังค่อนข้างถูกมากๆเลยครับทำไมคุณไม่ซื้อตอนนี้เลยล่ะนะฮะโอ้นี่ก็บิวเหลือเกินนะฮะ ซึ่ง Colin Hart เนี่ยยังบอกอีกนะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขา hedge หรือการความเสี่ยงในทองคำนะครับ แต่เขาก็ยังซื้อพวก commodity อย่างอื่นด้วยอย่างเช่น natural gas นะครับ แล้วก็ copper แล้วก็น้ำมันนะครับ ทวนนะครับตอนนี้เนี่ยก็มีทองคำเนาะแล้วก็พวกตัวบอลที่มันเป็น linker กับพวก inflation ต่างๆ เช่น TIPS นะครับ และผู้จัดการกองทุนหลายคนก็ยังมองว่าตัว linker พวกนี้ยังราคาถูกอยู่นะฮะ แล้วเขาก็รอเลยที่แบบราคามันจะขึ้นไปมากกว่านี้นะครับ แต่อีกตัวนึงที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ดูน่าสนใจนั่นคือ Wood and Forest นั่นเองครับ ก็แปลเป็นไทยว่าไม้และป่าถูกไหมฮะเอ้ยไม้และป่ามันเกี่ยวอะไรกันนะในบทความเนี่ยบอกนะครับว่ามันไม่ใช่แค่เพียงทองคำหรือตัว linker inflation ต่างๆเนี่ยครับมันมีหลาย choice มากอย่างเช่นเรื่องของ real estate หรืออสังหาริมทรัพย์ ซึ่ง DWS เนี่ยครับเขาก็ไปซื้อหุ้นเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นที่อยู่อาศัยในเยอรมันนะครับ ซึ่งเขาเดิมพันนะครับว่าการออกบ้านหลังใหม่ๆเนี่ยจะออกได้ช้า กว่า money supply หรือเงินในระบบครับ ซึ่งถ้าหากไปดูสถิติของ IMF นะครับ ราคาบ้านทั่วโลกเนี่ยนะครับ มันก็เติบโตผ่าน inflation นะครับ หรือเงินเฟ้อเนี่ย เติบโตประมาณ 14%ครับ ในปี 2009 ถึง 2019 ครับ บางคนก็มองไปซื้อพวกที่ดินเกษตรกรรมนะครับ หรือว่าพวกป่านะครับ คุณได้ยินไม่ผิดครับป่าฮะซึ่งเขามองว่าที่ดินพวกนี้เนี่ยมันรักษามูลค่าที่แท้จริงได้นะครับ มีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นคือป่าไม้เนี่ยครับราคาเติบโตขึ้นกว่า 130%ในประเทศอังกฤษนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยราคาของที่ดิน farmland นะหรือว่าที่เกษตรกรรมเนี่ยนะครับเติบโตประมาณ 28%เท่านั้นครับนี่ตามรายงานของกระทรวงเกษตรนะครับนายเคลลี่เนี่ยที่เป็นผู้จัดการกองทุนของ Private เนี่ยครับเขาบอกว่าเขาชอบ พวกป่าไม้มากๆเลยนะครับ แล้วเขาก็ซื้อมันผ่าน private fund นะครับ ในขณะที่เขาก็กำลังมองว่าไอ้พวก linker ที่เป็น hedging ของเงินเฟ้อเนี่ยจะยังราคาถูกไปอีก2-3 ปีข้างหน้านี้นะฮะเขาคาดหวังว่าพวกป่าไม้เนี่ยจะได้รับผลประโยชน์ในเร็วๆนี้นะครับหลังจากคนที่แบบมาซื้อบ้านคนใหม่นะเพราะว่าไอ้พวกป่าไม้หรือไม้พวกนี้มันเป็นต้นกำเนิดนะครับการก่อสร้างทั้งหมดครับก็มาสรุปคลิปนี้กันนะครับ ซึ่งผมมองว่าบทวิเคราะห์ของรอยเตอร์อันนี้เนี่ยรวบรวมมุมมองความคิดของนักวิเคราะห์นักลงทุนผู้จัดการกองทุนหลายคนมากๆซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเนาะ บริหารกองทุนหลากหลายหมื่นล้านเหรียญนะครับ หลายคนเนี่ยก็มีมุมมองที่ค่อนข้างคล้ายกันเรื่องของเงินเฟ้อนะเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยอัดฉีดเงินอย่าง unlimited นะครับในหลายประเทศทั่วโลกนะครับจริงอยู่ในช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดเงินเฟ้อช่วงปีแรกครับเพราะตัวเลขเงินฝืดหรือเศรษฐกิจเนี่ยมันค่อนข้างหดตัวถูกไหมฮะแต่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับสักปีหนึ่งนะครับอาจจะเป็น 3-5 ปีข้างหน้านะครับหลายคนก็มองว่าเฮ้ยทองคำไหมนะครับหลายคนก็มีลงทุนในทองคำเป็นการประกันความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อเช่นเดียวกันนะครับบางคนอาจจะมองว่าเอาตัว linker ไหมเพราะว่ามันยังราคาที่ถูกอยู่นะครับ linker นี่ก็คือบอลต่างๆที่รับประโยชน์จากเงินเฟ้อหรือ hedging เงินเฟ้อนั่นเองนะครับและตัวสุดท้ายเนี่ยที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นคือเรื่องของพวก real estate property นั่นเองนะครับอาจจะเป็นไม้ไหมอาจจะเป็น farmland ที่ดินเกษตรกรรมไหมนะครับที่ผมชอบอันนึงเนี่ยคือนายเคลลี่บอกว่าเขาชอบซื้อป่าไม้นะคือป่าไม้มันคือเป็นที่ดินที่มีต้นไม้นะครับและขายเหมือนขายต้นไม้ว่ากันเถอะนะครับและถ้าในตัวเลขที่คุณเห็นเนี่ยไอ้ต้นไม้แท่งไม้เติบโตกว่า 130%เชียวนะเติบโตมากกว่าราคาที่ดินอีกอะนี่มันผมว่ามัน crazy มากๆเลยนะครับทองคำบอนด์นะครับแล้วก็ป่าไม้เนี่ย real estate นะครับคุณชอบอะไรเนี่ยลองเม้นบอกกันหน่อยนะส่วนตัวผมชอบreal estate ชอบ farmland นะครับแล้วก็ชอบต้นไม้นะครับผมมองว่าเฮ้ยต้นไม้เนี่ยเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะครับเพราะว่ามันเพิ่มมูลค่าได้ตัวเองนะฮะโอเคที่ดินเนี่ยมันเพิ่มอยู่แล้วถูกไหมถ้าคุณเป็นคนทำเกษตรแบบเป็นนักลงทุนเป็นนักธุรกิจไปด้วยคุณจะรู้เลยว่าที่ดินคุณก็กำไรถูกไหมต้นไม้ที่ปลูกขึ้นมันก็ราคาแพงขึ้น ผมว่ายากที่ราคาตกนะครับ ซึ่งถ้ามองจริงๆมันมีแต่ได้กับได้นั้นผมก็อยากเชิญชวนให้คุณมาลงทุนหรือว่ามาศึกษานะครับ เกี่ยวกับเกษตรกรรมเกี่ยวกับต้นไม้เนาะเพราะว่าถ้าคุณเอามุมมองนักธุรกิจนักลงทุนมาลงในเกษตรได้ ผมมองว่าเฮ้ยกำไรมโหฬารแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะ ก็หวังว่าจะรับประโยชน์จากคลิปคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่มาจากทางรอยเตอร์ด้วยนะถ้าผมแปลผิดแปลถูกหรือพูดอะไร เข้าใจผิดนี้ขออภัยจริงๆนะครับอ่านมาพร้อมๆกันนะฮะโอเคขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ